ไอ้คนกลางน่ะ
แม่นม
โอ้ไม่ถูก
อ่ะ นี่แม่นม
หมดสภาพ
เลี้ยงข้าพเจ้ามาตั้งแต่เล็ก
มีการบอกเดี๋ยวเข้ามาก่อน
หากมาแม่ไม่ได้แม่นมคนนี้ ข้าคงจะตายไปแล้ว เป็นไงดูแม่นม เอาอะไร มดคันเต็มหัว เด็ดมาไม่ได้ดูเลยมั้ง
ขนหน้าแข้งยาวเป็นคืบ
อย่าพูด เดี๋ยวจะให้แม่นมสั่งคลิปหัว มาเล็ก
พะยะค่ะ
ด้วยยามนี้กูจัดงานแข่งขันเรือยาวนวัดพนัญเชิง
พะยะค่ะ
กูสั่งให้มึงไปต่อเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
พะยะค่ะ
เป็นอย่างไร
ตอนนี้เสร็จแล้วพะยะค่ะ
เสร็จแล้ว
พะยะค่ะ
กูอยากจะรู้ ว่าเวลาสร้างเนี่ยมันใช้กี่ปีวะ
3 ปีพะยะค่ะ
งบประมาณ
3 ล้านพะยะค่ะ
ฝีพายเหรอ
300 ฝีพายพะยะค่ะ
ไปเอามาดู
รอสักครู่ มาแล้วพะยะค่ะ
ทำไมขนเรือสุพรรณหงส์กูสั้นอย่างวะ นี่เรือ
สุพรรณหงส์ยังทาสีไม่เสร็จ
แล้วมึงเอาเรืออะไรมา
สุพรรณบุรี
เรือใครวะ
พี่สั่งบรรหาร
เอาใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้
ไปเอาเรือมาไปใครจะแข่งเรือก็ กูรอชม
แข่งได้ยังวะเนี่ยไม่แข่งได้กูกลับเลย
เอาไปที่ไปเอาเรือมาที่
เอาขึ้นเรือได้แล้วโอ้ยกูก็นั่งรอจนสะสางแล้ว ขึ้นเรือ อ้าว
เตรียมแข่งเอา
ชิบหายแล้วไงกูว่าแล้ว
เกิดอะไร
คนเราสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้
มันเป็นยังไง
เรือหาย
เอ้า
ต่อไปเรือหายไปแล้ว
เดี๋ยว
เวรกรรมแล้วกู
เดี๋ยวมึงค่อยๆนึกว่ามึงเดินมาจากตรงไหน
เฮ้ยกูไม่เมาเมื่อกี้กูเดินออกมาจากตรงนี้เนี่ยกูเดินมาปับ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 แล้วกูก็จอดเรือไว้แม่ อ้าว
ก็เรือก็อยู่ตรงเนี้ย ให้เขาหาตั้งนานเขาเรียกหาก็ไม่ขานรับ ไอ้ควายไอ้นาสุนตีน
ด่าเรือ
ด่ามึงอ่ะ
แม่ แกย้ายเรือฉันมาทำไมเนี่ย
แม่
มันหาว่าฉันเมาเนี่ยเมื่อกี้แกนั่งตรงนู้นเลยแพ้
เขาไม่ได้ย้ายเขานั่งที่เดิม
ไม่เมื่อกี้เขานั่งตรงนู้นเขาย้ายเรือมาทางนี้
มึงอะเมาแล้ว ขึ้นเรือ
นี่ไงย้ายมาก็ไม่บอกแม่คิดว่ากลับไปแล้ว คิดว่าลักเรือข้ากลับบ้านไปแล้ว
พระหลวงเจย บัดนี้เรือพระที่นั่งมาพร้อมสับ เชิญเสด็จเถิด
มาประทับเรือพี่ค่ะพระหลานหลวง
ถ้าเอาแม่นมกูลงแข่งด้วย
ขอประท้วงพะยะค่ะ
อะไร
เรือยังไม่ได้ออกจากทุ่นสักลำเลย
ทำไม
หัวเรืออีเหี้ยนี่เข้าเส้นชัยไปแล้ว
นั่นเรือแม่นมกูจะอนุโลมเป็นพิเศษ
โอ้ มีการอนุโลมด้วยถอยมาให้หัวเรือมันเท่ากัน ของใครเป็นยังไงหัวเรือยาวเท่านั้นแหละ
หลวงรามราชภักดี
พะยะค่ะ
จะยาวเนาะหัวเรือยาวใช่ไหมมึงอะ
บัดเดี๋ยวนี้กูจะมอบหน้าที่ให้มึง เป็นคนปล่อยเรือในครานี้
ครับบรรดาท่านผู้ชม วันนี้
คลื่นแรง
ท่านจะได้ชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีณวัดพนัญเชิง และการแข่งขันครั้งนี้ จะมีเรือต่างชาติเข้าร่วมทำการแข่งขัน ฉะนั้น เรือทั้งหมด ระวัง ระวังอะไรกัน
อ้าวก็มึงบอกให้ระวังพวกกูก็ต้องระวังกันนะจิ
ระวังเขาจะนับปล่อย
กูระวังหัวเรือเหี้ยนี่จะฟาดหน้ากูเนี่ย
เรือทั้งหมด ระวัง
ระวัง ระวังระวัง หัวเรือจะฟาดหน้ากู
ระวังอะไร
ก็บอกให้ระวังอ่ะ
เขาจะนับแล้ว
เอาเถอะเร็วๆก็เถอะ
ฉะนั้น
กูชักเริ่มเหม็นเยี่ยวที่ผ้าถุงแล้ว
ชาติแรก
ไม่รู้ว่าผ้าถุงใครนักหนาเหม็นเยี่ยวเฮลืมไปหมด หาเยี่ยวก็คงก็จะปาดไว้อะเนาะ
ครับฉะนั้นชาติแรก
เอาหัวเรือมาเคาะเล่นป่ะ
ไอ้บ้าเดี๋ยวเรือคว่ำ
สำหรับชาติแรก เราจะนับเป็นภาษาเวียดนาม ระวัง กงได กงเดา หงายเข้าเดาดึกดึก
เดาดึกดึกเดาดึกดึกดี ดึงดึง
ชาติที่สอง เป็นภาษาจีน เจ๊ก
ตะเกียบ
ข้าวต้ม
เช็คบิล
และชาติที่สามเป็นประเทศไทย หนึ่ง สอง สองไปพิมพ์
ไปแล้วโว้ยกูไปแล้วกูไวกูไวกูต้องเข้าเส้นชัยไปจำ
เฮ้ย
อะไร
เขาเพิ่งนับสองกว่าเอง
อ้าวมีสองกว่าด้วย
ยังไม่ถึงสามถอยไป
ชิบหายจะสามก็ไปสามพายกลับ
ถอยกลับมา
ภาพ
ยังไม่ทันจะนับ
ภาพ ไอ้ชิบหายหัวเรือ
อย่างงี้
โอ้โหไม่ระวังเลย กูก็หูไวกูคิดว่าสามแล้ว
หนึ่ง สอง สองครึ่ง
ไปแล้วโว้ยไปอีกแล้ว
ยัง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 
นำอีกแล้วนำอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไปไหน
ยังไม่สามเหรอ
ยังไม่สาม
โอ้ ถอยไม่ได้แล้วแม่
กลับมา
ต้องหันหัวเรือกลับภาพ ภาพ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 โอ้โห ล่องน้ำงามจังเวะเฮ้ย
มันคนละล่องน้ำกัน
ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่
อ้าว
มึงจะมาไหม
ไม่มา
ถ้ามึงไม่มากูจะไปทางนี้
เฮ้ย โอ้โหยืนเฉยเชียวไหมคุณ
เสียงอะไรวะ
เบาเว้ยเบาเว้ยลิเกเล่นเว้ย
เฮ้ยก็ถอยรถหาตีเหนียวมึงอะ
หนึ่ง สอง
ออกไปแล้วครับท่านสวัสดีเรือร่องน้ำแดงกับร่องน้ำน้ำเงินระหว่างอีแปะแม่ชมหรือว่าอีปั๊มสไลเดอร์ อีเปิดปุ๊กปิ๊กมาไรเสียงแล้วก็จี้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  มาไรอีแปะแม่ชมก็หนีหนีหนี เอาละเว้ย
เอาละเว้ย เรามาดูที่ว่าระหว่างร่องน้ำแดงนะว่า อีปั๊มสไลเดอร์ สะพายแรงแสงเลย สะพายแรงแสงหนี เปิดปุ๊กปิ๊ก ร่องน้ำน้ำเงินเลยเว้ย เมื่อเรือทั้งสอง คู่ขี้คู่ขี้ ดูจีดูจีดูดีกันมา เล่นอาวุธก้องหอยฟันที่อยู่ใต้น้ำ มันอยู่กันไม่ได้กันละเว้ย
ละเว้ย ตอนนี้จี้เอาจี้เอา จำเอาจำเอา ไม่ฟังเสียง หรือว่าอีแปะแม่ชม หรือว่าอีปั๊มสไลเดอร์ อีเปิดปุ๊กปิ๊กก็จี้เอาจี้เอา น้ำกระจุยกระจาย ไม่ฟังเสียงใคร และแล้ว และแล้ว เรือทั้งสองลำก็ไหล
เข้าเส้นชัย
ร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะ ร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะ
ที่ทีเนี่ยสางสนิท
เฮ้ย
โอ้
ไอ้โย่ง ลิเกตอนนี้มึงต้องให้ค่าตัวมันเยอะหน่อย
ทำไม
เพราะมันเล่นสมจริงมาก มันล้มเหมือนจริงมากเลย
โอ้
ไอ้บ้ากันทั้งเมือง เรือยังไม่ไปไหนเลย พากย์แล้วเรือเข้าเส้นชัยไปแล้ว พากย์ซะหัวเรือกูห้อยไปแล้ว
เอา ยังไม่ได้ปล่อยด้วย
ไอ้โย่ง ฮะ เรื่องนี้ใครเป็นตัวขี้เมาแน่เนี่ย
มึงก็ดิ
กูหรืออีเหี้ยนั่น
มันลุกไม่ไหว
ลุกไม่ไหว
มึงช่วยประคองนางสนมกูหน่อยเร็ว
มึงจะรอดไหมเนี่ย
โอ้แม่คุณ ยังอยากจะร้อง อีชิบหายเสียงไม่มี
ตอแหลจนเสียงแหบเสียงแห้ง
หลวงราม ปล่อยเรือ
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวคอยดูนะแม่ ถ้ามันนับสามเมื่อไหร่ ฉันจะพายตำ ตำ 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 เพราะฉันจะต้องเอาที่หนึ่ง แต่จะเอารางวัลไปกินข้าวต้ม ฉันจะตำ ตำ ตำ รอสามปั้งเมื่อไหร่ไป
ไอ้เวียง
ว่าไง
เรือไปโน่นแล้ว
สามแล้วเหรอ เอาไอ้ชิบหายไม่มีสองปิ่มด้วย ไปแล้ว
นี่
หลวงรามราชภักดี
พะยะค่ะพระองค์
มึงดูแลการแข่งขันเรือคราวนี้ให้ดี
ได้พะยะค่ะ
หากว่าแม้เกิดเรื่อง กูจะตัดหัวมึงเป็นหัวแรก
มองด้วยลบ แล้วมันมาพบรัก ผมก็ยังคิดมาก จริงไหม ใจถูกแล้วมันยามแล้วมันช้ำจนแย่ สุดเอ่ยแล้วก็แต่สับสนละ แล้วมาเห็นละน้องชายแล้วมันลายเหลือเชื่อ ผมจะ พายเรือไล่ชน เฮ้ยไอ้มันซับแจกกันแล้วกูเลย
ไอ้หลวงราม
พะยะค่ะพระองค์
ทำไมเรือยังไม่ถึงสักที
ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วพะยะค่ะพระองค์
ทรงได้โปรดพะยะค่ะ
มหาเล็ก
ตอนนี้เรือพระที่นั่งล่มแล้วพะยะค่ะ
เรือพระที่นั่งล่ม
ใช่พะยะค่ะ
ใครทำวะ
ไอ้เวียงพะยะค่ะ
ไอ้เวียง
ใช่พะยะค่ะ
ไอ้หลวงราม
พะยะค่ะ
รับคำสั่งจากกูโดยตรง จับเป็นไม่ได้ จับตายมันมา
เอ้า ไม่ว่าชักช้า
ไม่ต้องร้องแล้วพ่อพระเอก